สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งอ่า เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม สิ มาบอกมาจามาพูดมาจา มาสอบถามความรู้สึกย้ำกันอีกเทื่อนึงล่ะ พร้อมกับ กับว่าแม่นย้ำดอกเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็แค่ค่าแบบว่า สิมาอัปเดต เช็คเรตติ้งดูเรตติ้งสำหรับ เทปเมื่อวาน ที่รายการซุปเปอร์จิ๋ว Super Ten อ่า ถ้าผู้ใดนะครับได้เข้าไปใน ช่องค้นหาของ YouTube เนี่ย ถ้าพิมพ์คำว่า ซุปเปอร์จิ๋ว Super Ten เนี่ย มันจะขึ้นคำขึ้นคำค้นหาอันดับต้นๆเลยนะครับ อันดับสามผมดูเมื่อเช้านะครับ ก็คือคนค้นหาเยอะมากนะครับ เพราะว่า ระบบ เอ ไอ เขาจะตรวจสอบว่าเขาจะรวบรวม คำค้นหาที่เยอะๆ ที่คนมีความสนใจเอาไว้ด้านบน เพื่อที่จะให้เรามีความสะดวกในการค้นหาคำนั้นๆนะครับ อันนี้คือระบบของ YouTube นะครับผมเพิ่นเฮ็ดไว้ดีครับ จะรวบรวมปุ๊บอ่าอันนี้สนใจอันนี้นะปุ๊บมันจะขึ้นเลย Super Ten อุ๋งอิ๋ง เออ นะครับ นี่ก็คือมันบ่งบอกหลายๆอย่างนะครับว่ามันชี้ชัดอยู่แล้วครับ ว่า คนฮัก คนแพง คนเป็นกำลังใจให้หลาย นะครับ ที่แน่นอนเป็นที่แน่นอนครับเมื่อวาน อืมผมคิดว่า น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นู่นล่ะ อาจจะมี คนที่บ่คือหมู่ก็ได้ คนที่บ่คือส่วนหลายอ่ะ อืม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าไห้นำนะไม่ไม่ร้องไห้ก็คือตื้นตันอยู่ในอก อืมตื้นตัน อืมตื้นตันอยู่ในอก ความรู้สึกเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้องมันบ่สามารถที่จะ อธิบายออกมาได้เนาะนะครับ ซึ่ง ชีวิตของน้องโซเฟียเนี่ยนะครับ ก็มีหลายอย่างที่ที่คล้ายกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะเป็นเรื่องส่วนตัวผมบ่เคยบ่บ่ขอเอ่ยท่านพี่น้องหรือว่า ผู้ใดนะครับอยากจะ รับชมรับฟังในรายละเอียดส่วนนี้ นะครับทางรายการเพิ่น ซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วเนี่ย ซูเปอร์จิ๋วพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในช่อง YouTube หรือว่าทาง ซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋ว เพจอะแฟนเพจอะทาง Facebook อะเข้าไปเบิ่งก็จะเป็นเทป rerun นะครับดีแห้งเดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้นะครับผมจะ นำ อ่า ยอดวิวเฉพาะ rerun นะ ผมไม่ได้ไปรวมเฉพาะยอดชมสดนะ อ่าเอาเทป rerun มาให้ดูว่า มันมีความแตกต่างขนาดไหน อ่า เข้าไปเบิ่งได้ว่าเพิ่นสัมภาษณ์หยังแหน่นะครับ ก็ขอเอ่ย ความรู้สึก ของผมนะครับ อ่า ผมเชื่อว่าหลายคนก็สิเป็นคือกันว่ารายการนี้นะครับ ผมเบิ่งมาตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยผมเรียนประถมครับ รายการนี้ดีแรงดีมากครับ เพราะว่า รายการนี้ เพิ่นสร้างแรงบันดาลใจครับ มันก็บ่ต่างกันดอก ผมว่ากับ กับบอสโจเนาะ ที่ว่าบอสโจเพิ่นเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งบ่แม่นรายการน่ะนะ รายการซุปเปอร์จิ๋ว Super Ten เนี่ย สร้างเด็กให้ประสบผลสำเร็จ ในชีวิตในความฝันของเขา แล้วก็สร้างเด็กน้อยให้มีคุณภาพ ให้เขาไปฮอดความฝันของเขานะครับ หลายอาชีพเด้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล อ่า ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ร้องเพลง น้องยูกิก็เคยมารายการนี้ อ่า อันนี้ก็ขอเอ่ย อันนี้คือความจริง เพราะว่าเพิ่นก็บอกในรายการคือกัน แล้วก็หลายท่าน นักฟุตบอล ศิลปิน และก็หลายๆอาชีพที่ตอนเนี้ยเขายืนอยู่บนจุด ยืนอยู่บนความฝันที่เขาหวังไว้ ถ้าไม่มีรายการซุปเปอร์จิ๋ว Super Ten เนี่ย เด็กน้อยเหล่านี้เนี่ย ยากที่จะได้ไปยืนในจุดจุดนั้น อ่า มันเป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจ ผมมักแรงครับรายการนี้ ผมมักอีหลีตั้งแต่น้อยแล้วนะครับ เออ อันนี้ก็ต้องยกย่องรายการเพิ่นที่เฮ็ดรายการดีๆเนาะ เออ แล้วบัดทีนี้ครับพี่น้อง รายการนี้เทปนี้ได้ออกไปปึ๊บ กระแสหยังเกิดขึ้นฮู้บ่ครับ กระแสที่ เอฟ ซี แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่รายการดำเนินรายการอยู่ช่วงที่กำลังรายการกำลังเล่นอยู่ ทางแฟนเพจ ทาง อ่า YouTube อืม คอมเมนต์ช่องแสดงความคิดเห็นเนี่ย เยอะมาก คอมเมนต์หยังติครับ อืม คอมเมนต์ที่อยากให้น้องโซเฟีย มาขึ้นเวทีคู่กับน้องอุ๋งอิ๋ง อืม เป็นหยังวะดีครับ ซุปเปอร์จิ๋ว Super Ten เปรียบเสมือนเวทีของน้องโซเฟีย แล้วเวทีของน้องโซเฟีย เชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปออกเวทีด้วย ขึ้นเวทีด้วย อันนี้คือเปรียบคือเพื่อนๆให้เข้าใจง่ายๆ แล้วทีเนี้ยทุกคนก็เลยว่า อันนี้ผมรวบรวมแล้วก็ประมวลความคิดเห็นมาเด้ ที่ให้ผมแคปมาให้เบิ่งนี่บ่ได้หลายแฮงครับ ความคิดเห็นในแนวเดียวกัน บัดทีนี้เพิ่นก็อยากให้น้องโซเฟียเนี่ยมาขึ้นเวทีของอุ๋งอิ๋ง ก็คือหมายความว่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ล่าสุด อืม เมื่อคืนนี่กลางดึก อืม บอสโจครับ เพิ่นได้โพสต์ Facebook ครับ ผู้ใดมี Facebook มีเบอร์ติดต่อของน้องโซเฟีย อืม เพิ่นอยากได้ ผมว่าคอมเมนต์เหล่านี้ครับน่าสิไปฮอดหูระดับผู้บริหาร สมองเพชรคือจั่งบอสโจครับ อ่า มีแต่คนอยากเห็นครับพี่น้อง คือเด็กน้อยเนี่ย ผู้ใดสิบ่อยากสานฝันเด็กน้อย แม่นบ่ครับ เด็กน้อยเป็นเด็กที่ใสซื่อนะทุกคน เป็นดังที่ผ้าขาว คันเราสานฝันในสิ่งที่เขาอยากเป็นแล้วความฝันเขามันเป็นสิ่งที่ดีน่ะ บุคคลคนนั้นน่ะจะพัฒนาประเทศได้เยอะขนาดไหน เออ จะเป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศได้กันดีขนาดไหน มีคุณภาพขนาดไหน เออ เพิ่นคิดไปฮอดปานพู้นล่ะครับ คันจั่น คันซั้นรายการซูเปอร์จิ๋ว Super Ten เนี่ยสิบ่สร้างมาเพื่อเด็กน้อยดอก อืม จะมา จะไม่สร้างมาเพื่อพัฒนาบุคลากรตั้งแต่รากหญ้าดอก เด็กน้อยก็ส่ำรากหญ้าตั่วครับ อืม ต้นไม้สิโตได้จั่งใดคันบ่มีราก อ่า แม่นบ่ อันนี้ผมพูดถูกนะ เออ อาจจะจักนาทีล่ะ
ครบเจ็ดจุดห้าเจ็ดครึ่งอะ
เออ เอาบัดทีนี้ ก่อนสิลงท้ายคลิปครับ เออ ผมจะเปิดให้เบิ่งว่ายอดชม อ่า rerun ของซุปเปอร์จิ๋ว อืม ซุปเปอร์จิ๋ว Official นะครับผม ทางช่อง YouTube นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ย เจ็ดโมงกว่าๆ อ่า เจ็ดโมงกว่าๆของวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย เพิ่นปล่อย rerun ไปเนี่ย สิบสอง ชั่วโมงครับ นี่ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น โดยประมาณ น่าจะหลายกว่านี้ครับ ดูเทปอื่นก็ประมาณ เจ็ดหมื่น หลักพันแน่ เนาะ เออ แล้วก็สามวันที่แล้วนี่ก็จะมีประมาณ เก้าหมื่น กว่า เออ เราไปเทียบว่า เขาเอิ้นว่า เอาออกก่อน เราไปคัน คันไปเทียบ ยี่สิบแปด วันที่แล้ว อืม คลิปยอดนิยมเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณล้านเอ็ด ก็คือเจ็ดเดือนที่แล้วนะ เจ็ดเดือนที่แล้ว อ่า เฮาก็มาถาเบิ่งว่า เทปนี้น้องอุ๋งอิ๋งกับโซ น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องโซเฟียเนี่ย เรตติ้งเพิ่นสิดีขนาดใด อืม เฮาก็ซอยเชียร์เพิ่นคือกันเดะ อ่า บัดทีนี้ครับ อีกอันหนึ่งก็คือแฟนเพจซุปเปอร์จิ๋ว Super Ten เดี๋ยวเด้อ ผมสิเปิดให้เบิ่งพี่น้อง ผมบ่อยากตัดคลิปดอก อืม อันนี้คือยอดชม rerun เด้อครับ บ่แม่นอัน บ่แม่นอันนี้เด้ บ่แม่นยอดชมอัน <coughs> ไม่ใช่ยอดชมสดนะ ยอดชมสดอะน่าสิหลักหมื่นนะครับ เพราะว่าผมเบิ่งอยู่ เนี่ย เดี๋ยวกดดูก่อน เอาออกก่อน กดดูก่อน มันอันนี้มันจะยังไม่ขึ้น สามแสนเอ็ดครับ สามแสนเอ็ด นี่ เห็นบ่ครับ อ่า โอเคครับ สามแสนเอ็ด ทาง YouTube กับ สี่แสนเจ็ด แล้วก็ผมเชื่อว่าพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้ดูแค่ครั้งเดียวหรอก อืม น้ำตาไหลพรากนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็นเรื่องปกติ นี่คือปกติมาก สำหรับคลิปนี้ครับกะขอเอาแต่เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เออเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันสู่ผู้สู่คน ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เล่นตากฝนกันเนาะครับพี่น้อง เออเป็นกำลังใจศิลปินสู่คนนั่นแหละครับ ที่เพิ่นคิดดีทำดีเฮ็ดนำทางที่ผู้เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างก็คือหัวหน้าวงเพิ่นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องทีมงานขอบตาดำในเด้อครับโชคดีมีชัยรวยๆเฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับ